Hello รัสเซียแล้วเดี๋ยวเราจะขับรถลงไปที่ทะเลสาบไบคาล Lake ไบคาลนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันใน hovercraft คำนี้แหละ In Thai means I want sex. เงียบสวย beautiful อ่ะ ถูกมาก 1,350 คืน
ชุดวิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคาย และไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชน การดื่มสุราทำให้เมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
I roam alone วันนี้จะเป็น way ใหม่นะครับ พอเราเริ่มที่จะตันกับคอนเทนต์ปั๊บ สิ่งที่เราทำคือเราต้องรีบ copy ไอเดียของช่องที่กำลังมาแรง วันนี้เราได้ inspiration มาจากพี่มิ้น I roam alone ก็ไม่ใช่อะไรหรอกคือ เหมือนกับพี่มีเพื่อนต่างชาติชวนไปเที่ยว แล้วพี่ก็ไม่รู้เป็นปมด้อยเหี้ยอะไรในชีวิตคือ ถ้ามีใครชวนไปเที่ยวจะไม่เคยปฏิเสธเลยนะครับ แต่ว่ารอบนี้มันไปแบบมันไปโหดจริงมันไปลุยอยู่กลางหิมะ-15 องศา อยู่บนทะเลสาบที่แข็งหมดอะนึกว่าเหมือนกับนอนป่า แต่ว่าเอาชีวิตรอดอยู่กลางท่ามกลางหิมะ ก็เลยไม่ได้เหน็บเอาใครไปด้วย แล้วมันเหลือที่อยู่แค่ที่สุดท้าย เลยเอาไอ้ป๊อปปี้ไปร่วมชะตากรรมด้วยไม่ได้นะครับวันนี้เราเดินทางไปที่รัสเซีย ทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในโลกมันถ้าพี่จำไม่ผิดชื่อว่าไบคาลเอาจริงนะไม่ได้อ่านข้อมูลไม่ได้ศึกษาอะไรเลย เหมือนเขาบอกชวนไปแล้วเราก็บอกโอเคอ่ะกูไปก็ได้อีกอาทิตย์หนึ่งเจอกันก็เพิ่งมารู้แหละว่าแม่งทรมานกันดารมากแค่อุปกรณ์ในการเดินทางแบบรองเท้าใหม่ที่ต้องซื้อเสื้อกันหนองกันหนาวที่ต้องซื้อก็หมดไปหลายตังค์เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าความหนาวมัน-15 องศาเนี่ยจินตนาการคือมันหนาวกว่าตู้แข็งช่องแข็งว่ากันว่าถ้าเกิดว่าเราโยนน้ำร้อนขึ้นไปบนอากาศเนี่ยมันจะแข็งก่อนที่มันตกถึงพื้นถูกไหมเขาบอกว่าเวลาเราเยี่ยวเนี่ยก่อนที่เยี่ยวจะถึงพื้นเนี่ยคือแข็งเลย ไม่ใช่เยี่ยวแข็งนะแข็งวันนี้ก็จะเป็นการท่องเที่ยวจากมุมมองของพี่ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็เดินทางไปถึงสุวรรณภูมิแล้วเดี๋ยวเราเช็คอินแล้วเดี๋ยวพี่จะลองถามเพื่อนว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้างหนึ่งในเหตุผลที่ไปก็คือมันมีโปรแกรมเจาะน้ำแข็งหลายคนบอกพี่ภูมิอยากตกปลาน้ำแข็งนี่แหละเอ๊ะมึงไม่ขออะไรง่ายๆเลยมึงไม่ขอตกแบบปลาดุกปลาช่อนข้างทางอยากเจาะน้ำแข็งตกปลาจัดให้เลยเราจะไปเจาะน้ำแข็งตกปลาขึ้นมาแดกกันโอเคตอนนี้เดินทางไปสุวรรณภูมิก่อนใกล้ถึงแล้วซีโร่คนหัวครัว นี่ก็อยู่กับเพื่อนเลยครับพี่โจนัสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่โจนัสครับเรากำลังไปเมืองอะไรครับ อีคุต
Irkutsk.
อีคุตสพี่โจนัสก็เป็นคนวางแผนทริปนี้นะครับ ทุกโปรแกรมทุกอย่างเราต้องถามพี่โจนัสที่เราไปกันเนี่ยเป็นทะเลสาบที่ใหญ่และลึกที่สุดในโลก the biggest and the deepest, right?
Yeah, that's what I heard.
แล้วก็สิ่งที่น่ากลัวปีนี้ก็คือมันเป็นช่วงหน้าหนาวที่ร้อนที่สุดในโลกที่ในประวัติศาสตร์ด้วย the warmest January.
The warmest January ever recorded, yeah, globally.
อ๋อ นี่คือร้อนที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกเลย แล้วก็นักวิทยาศาสตร์ก็ได้ดูจากอวกาศนะครับ ซึ่งพี่โจนัสก็แอบกลัว เพราะว่าเห็นบอกว่าน้ำแข็งเนี่ยมันบางมาก แล้วก็มีคนรัสเซียตกน้ำไป2คนเมื่อไม่นานมานี้
ใช่
แต่ไม่ตาย รู้งี้น่าจะเอาเมียมาด้วย <laughs> น้ำแข็งบางๆนี่แม่งดีเลย เอาล่ะเดี๋ยวเราเช็คอินกันก่อนครับผม บนเครื่องแล้วนะครับกับพี่โจนัสนะฮะเดี๋ยวให้ดู ice rink ก่อน ซึ่งมันถือว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่แปลกประหลาดมาก นี่ถ่ายจากดาวเทียมนะครับ ซึ่งความใหญ่ของมันเนี่ยประมาณความกว้างประมาณ 2 กิโล คือใหญ่มากแม่ดูเหมือนกับน้ำแข็งร้าว ก่อนหน้านี้พี่โจนัสก็เป็นห่วงเหมือนกัน ก็โทรไปหา tour guide นะครับว่าเป็นอะไรไหม ซึ่ง tour guide ก็บอกว่าไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าไม่อยากจะคืนเงิน ไม่ใช่ Welcome to Russia. ห้องน้ำที่รัสเซียนะครับ น่าสนใจมากคือเป็นห้องเดี่ยวที่ต้มน้ำร้อนตัวนี้ อันนี้คือโถขี้แต่ว่ามีที่ให้คนนั่งรอได้ด้วย คือกูยังไงของมึงวะกูไม่เข้าใจหรือเขาดูดบุหรี่กันใช่ไหมมีขี้บุหรี่ตรงนี้คือไงวะมึงรอกันแบบเป็นครอบครัวอะไรเงี้ยเหรอให้กำลังใจอ่ะแม่เจ๋งว่ะที่นั่งขี้กับกระดาษก็อยู่ไกลกันมากคือขี้เสร็จก็ต้องลุกขึ้นไปหยิบกระดาษ มันไม่มีดีไซน์หรือว่าเขาใช้เช็ดมืออย่างเดียวหรือยังไงอันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน Hello Russia ถึงกันแล้วนะครับ แล้วก็นี่คือ airport เห็นพี่โจนัสบอกว่าเป็นเมืองใหญ่ที่อยู่ห่างไกลจากมอสโกมาก จากมอสโกเมืองหลวงมาถึงเนี้ยนั่งรถไฟใช้เวลา 5 วันเย็ดแม่โหดมาก แล้วเดี๋ยวเราจะขับรถลงไปที่ทะเลสาบไบคานเมื่อกี้เรามานั่งดูขนาดกันแล้ว ระยะทางนี้กะดูคร่าวๆ น่าจะประมาณเหมือนกับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ คืออาจจะมี 500-600 กิโล คือมันใหญ่แบบใหญ่เหมือนทะเลเลย ตอนนี้ก็ประมาณเกือบเที่ยงคืน เดี๋ยวเรานอนพักผ่อนแล้วก็พรุ่งนี้เช้าพาทัวร์ไบคาน เช้าวันแรกของเราครับ โอ้ สวยมาก นอนไม่หลับเลย ร้อนมากสัตว์นึกว่าจะหนาว เดี๋ยวพาไปกินข้าวเช้าแล้วเดี๋ยวพาไปเที่ยวกัน Lake Baikal นะครับ ถึงแล้ววันแรกเลย เดี๋ยวนี้เราเดินทางกันใน hovercraft ก็เป็นคล้ายๆกับเรือที่ขับเคลื่อนโดยเครื่อง jet engine ข้างหลัง นี่เป็น stop แรกของเรานะครับ เราเดินทางทุก2 ชั่วโมงแล้วก็จอดพัก เป็นเมืองเล็กๆนะ น่ารักมากเลย โอ้ชอบรัสเซียนะ เพราะว่าทุกคนขี้เมามากเลย แดกเหล้ากันบนรถ ลงมาแดกเหล้า เดี๋ยวหาบาร์แดกเหล้า ห้ามเยี่ยว แต่ขี้ได้นะครับผมแต่เยี่ยวไม่ได้ อันนี้ห้ามหักน้ำแข็งมึงอะไรกันไม่รู้ บางคนเขาต้องราดน้ำร้อนให้น้ำแข็งมันใสแล้วถ่ายรูปสวย มันมีน้ำร้อนก็จะแอบเยี่ยวกันสวัสดีโอเค เป็นไงครับทะเลสาบไบคาลเดี๋ยวปีหน้ากลับมาอีกแน่นอนนี่คิดถึงเพื่อนๆมาก เพราะว่าน้ำแข็งมันใสมาก ไม่ได้เป็นคนชอบแดกน้ำแข็งใสนะ แต่ว่าอยากจะนึกถึงแบบเอาเครื่องทำโซดามาตั้งโต๊ะกลางทะเลสาบ แล้วก็นี่แหละ ชงวิสกี้แดกเหล้ากันตรงนี้เลย เดี๋ยวจะแท็กเพื่อนๆนะ ปีหน้ามาแดกเหล้าด้วยกันที่นี่ เพราะว่าทริปก็โคตรถูกเลย หนาวไปนิดนึง but wow ปิกนิกครับวันนี้เราปิกนิกกัน โอ้สุดยอดเดี๋ยวเราจะมีการแข่งกันนะครับ เป็นคล้ายๆกับโบว์อันนี้กฎของเราก็คือต้องโยนน้ำแข็งนะครับ ให้ใกล้กับถุงมือพี่ชายมากที่สุด ใครที่ห่างที่สุดนะครับ แดกวอดก้า1ช็อต Let's go Jeremy <laughs> โอ้ Oh, it's not bad. It's not bad. That's good. Okay. <laughs> ไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว Okay. Whoa, it's a good one. It's a good. Oh, it tripped. Oh, it's close. Oh! เละไม่ถึง
Not bad at
Not bad. Oh!
โอ้ยากแล้วเดี๋ยว I need a big one. I need a big one.
คนสุดท้ายนะครับ
โอเคตอนนี้ทุกคนใกล้หมดเลยใครห่างสุดนะ
คนปุ่ม
Dan, the furthest out.
Jonas is furthest out.
Jonas. ไอ้เหี้ยแม่
เอาเลย
Now you are.
<laughs> You're taking the shot.
วัดก่อนวัดก่อน
ไม่ต้องวัด อันนี้ชัดเจนนะครับ
วัด วัดวัด
เนี่ย That's DJ Poom, miles away. Who's this over here?
โอเค ตอนนี้ติดอยู่หนึ่งช็อตเฮียโดนเลย พลาด Then, oh, it's a nice one. It's over. It's overkilled. Oh, <laughs> the bitch. Ah, you knocked mine out of the way. ไม่รู้จะตัดสินกันยังไงละ
Wait, it might.
เละเทะกันหมด โอ้ มื้อเที่ยงนะครับที่เรามากันจะมีน้ำร้อน อ่ะจะสอนวิธีการกินในรูปแบบสไตล์รัสเซียก่อน สิ่งที่กูเห็นนี่ดูไม่ดีแล้วเนี่ย Russian style.
Russian style.
Russian style.
I explain you first, okay?
Yeah.
Everybody here?
Yes. อ๋อนี่ใส่วอดก้ามาแล้ว
Yes.
Yeah,
Okay, you don't drink it.
it's my kind of shot glass.
Don't drink it. Right? Don't drink it, please. Yes.
ห้ามกิน ห้ามกิน อันนี้เป็น tradition หรือว่าเป็นวัฒนธรรมของเขา
When you drink, we say what?
Cheers.
На здоровье.
На здоровье.
In Russia now.
На здоровье. โอเค มันเป็นวัฒนธรรมของที่ไบคาวเลยนะครับ เวลาที่เราเชียร์กันนี่เป็นวอดก้า ก็คือเราไม่ได้จะกินเหล้าอย่างเดียว เพราะเขาบอกว่า Lake ไบคาวเนี่ยอายุมันเกิน 30 ล้านปี แล้วก็เขาเชื่อว่าทะเลสาบนี้มันมีชีวิตและมีวิญญาณ เพราะฉะนั้นก็คล้ายๆกับบ้านเราเวลาที่เราจะดื่มบางทีเราก็จะรินเหล้าให้กับเจ้าที่ก่อน ที่นี่เราก็จะมีการรินเหล้าให้กับเจ้าที่ จะเอานิ้วสองนิ้วเนี่ยแตะวอดก้าอย่างนี้ โยนขึ้นฟ้าให้กับ Spirit ท้องฟ้า โยนซ้ายขวาให้กับบรรพบุรุษ แล้วก็ดีดลงพื้นให้กับ The Earth ก็คือโลกใบนี้ เราบอกว่า На здоровье.
Bon appetit!
Cheers.
Bon appetit! How to say in Russian?
วู้ อร่อยเป็นสลัดดังของรัสเซียนะครับ ชื่อว่าโอริเวีย ข้าวเที่ยงก็โอ้ร้อนๆโอ้ขอลองก่อนขอลองก่อนมา ลองรีวิวอาหารรัสเซียหน่อย This is rice and beef เนื้อเหรอ เออผมเอาน้ำพริกมาใครอยากเอาไหม
Like the seal the Baikal fresh seal.
โอ้ อย่างเงี้ย
Help you with your teeth.
รสชาติเขาจะจืดๆจืดมากเนื้อก็
อะไร
จืดๆแล้วก็พอกินได้ครับพอกินได้เดี๋ยวเอาน้ำพริกไทยใส่หน่อย แก้วช็อตธรรมชาติทำจากน้ำแข็งธรรมชาติ На здоровье.
На здоровье.
Cheers.
Yes.
ถึงแล้วเป็นเมืองเล็กๆที่เรานอนในคืนนี้นะครับท่าเรือน้ำแข็งเกาะนะครับ ใช้ไม่ได้ ครึ่งหนึ่งของปีมั้ง โอ้ ถึงที่พักแล้วนะครับควรจะถึง4โมงแต่เราสายมากกว่านี้ ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มกว่าๆแล้ว โอ้โหแต่ดูฟ้าสิ เป็นยังไงพี่โจนัส โอเค นี่ขนาดแพ็คในกระเป๋านะ ดูน้ำ น้ำเป็นน้ำแข็ง Jonas goes for the fish. Is that the fatty fish that Anastasia was talking about?
I don't know what kind of fish. I hope it's a Baikal.
อ่ามาลอง ดูลองดู
Local Baikal specialty.
เป็นไงพี่โจนัส รีวิวหน่อย
ก็อร่อยดีนะ
<laughs> Too fast. ยังไม่ได้เคี้ยวเลย
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวขอลอง
About
รสชาติคล้ายๆกับพวกหมูผักทั่วไป My friend's brand, so I promote for face นะครับ Drama Queen ก็จะเผ็ดๆหน่อย
It's very spicy? Yeah.
It's a little bit spicy.
Okay.
You want to try some?
Absolutely. A little bit.
Yeah. Yeah.
<laughs> You know what?
Okay.
Thank you.
Jonas,
Sure, a little bit. Why not? Yeah.
Spicy.
Oh my goodness, but
เผ็ดมาก
sorry. It's so strong.
เผ็ดมาก
แกง
Ah! It's not fun.
A little bit.
Ah!
Just a little bit.
Non, ne goûte pas. C'est horrible.
บอกแล้วว่าเผ็ดจริง
Did you test?
You want try some chili paste?
Test it.
I know, that's very spicy.
Test it.
I know, I know,
It's too much.
<laughs> เผ็ดมาก
I know, I know.
If you don't What? <laughs> You trying to pull a good one on us, huh? Morning. Morning, Jonas.
Morning.
โอ้ให้ดูวิวนะครับ นั่นคือ Lake Baikal แม่เปิดไม่ได้หนาว เดี๋ยววันนี้จะพูดถึงเรื่องการแต่งตัวแล้วกัน ถ้าใครอยากจะมาสถานที่มันหนาวขนาดนี้ เพราะว่าขนาดพี่โจนัสเป็นคนเยอรมันยังเมื่อวานเกือบไข้แดกกูเองก็เกือบจะไม่รอดเหมือนกัน อันนี้ก็คือเหมือนจะเป็นชุดชั้นใน เขาเรียกว่า skin นะครับ ก็สามารถซื้อได้ถูกๆหน่อยก็ที่Uniqlo หรืออะไรเงี้ย อย่างเงี้ยมันจะดีมันจะมี ปุ๊บมันไม่รู้เป็นที่อะไรแต่อันนี้จะช่วยได้เยอะ จะใส่อีกชั้นหนึ่งก็ได้ เมื่อวานพี่ใส่เป็นกางเกงยีนพิเศษ คือถ้าใส่มาเป็นกางเกงยีนธรรมดานี่คือมึงคือตายสถานเดียว ตายแบบไม่ต้องผุดไม่ต้องเกิด ก็จะเป็นกางเกงยีนแบบที่มันมีปุข้างในอย่างเงี้ย หมายนี้มันก็มีขายที่เมืองไทยก็ตัวไม่แพงแต่วันนี้พี่ไม่ไหว เพราะว่าเมื่อวานยังรู้สึกหนาวๆอยู่ วันนี้เราก็จะใส่เป็นพวก กางเกงสกี ซึ่งพวกนี้ก็หาซื้อได้ ไม่ต้องเป็นกางเกงสกีก็ได้แต่เป็นกางเกงที่เป็นเหมือนกับ waterproof กันน้ำกันลมอะไรอย่างนี้ แล้วก็สกินน่าจะเอาอยู่ แต่เดี๋ยวพี่จะติดกางเกงไปอีกตัวนึงติดเป็นกางเกงพวกนี้เข้าไปอีกตัวนึงติดไว้ในกระเป๋าจะใส่ไม่ใส่ก็อีกเรื่องหนึ่ง ถ้ามึงเตรียมตัวมาไม่ดีก็เตรียมตัวตาย แล้ววันนี้เราจะไป ขับ 4x4 รถ 4 wheel drive แหละ ไปที่เกาะเกาะใหญ่ๆตัวนู้นนะครับ หรือเปล่าวะประมาณนั้นแหละ แล้วก็ดูว่ามีอะไรเที่ยวบ้าง เดินทางกันมา 200 กว่ากิโลแล้วครับภายในวันแรก โอเค ลุย เดี๋ยวเป็นการสอนภาษาไทย ใช่วันนี้ คำนี้แหละ สอนภาษารัสเซีย Thank you ขอบคุณ
Thank you. Daniel.
Spasiba.
One more time, please.
Spasiba.
Very good pronunciation. It's like perfect.
I'm local.
Spasiba.
Okay, how to say yes?
Da.
Da, da, da.
Da.
How to say my? My, my.
ไม่ No.
No, no.
ไม่
Нет.
No.
ไม่ is Thai ไม่
Oh my. Okay.
ไม่
Нет.
เงียบ In Thai means I want sex. เงียบ
Finish, finish.
จบจบคลาส ภาษา รัสเซียคือถ้าเกิดว่า เราอยากจะบอกว่าไม่ เราต้องบอก เมมกูจะหมดเพราะเนี่ยแหละ เหม็นแม่งเนี่ยเมมกูหมดแล้วเนี่ย อ้าว อันนี้ก็คือ
ถนนน้ำแข็ง
ถนนน้ำแข็งนะครับ จากนี้จะเปลี่ยนจาก พื้นดินเป็นน้ำแล้ว และนี่รัสเซียก็จะเปิดถนนนี้ปีหนึ่งกี่เดือนนะ Anastasia, how long is this ice road open per year?
4 months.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  ถนนนี้ก็จะเปิด 4 เดือนต่อปีนะครับ เริ่มเปิดช่วงมกราแล้วก็ปิดช่วงเมษา เป็นน้ำแข็ง 100%แล้วก็ทำให้การเดินทางรอบทะเลสาบเนี่ยมันเร็วขึ้นเยอะ แล้วก็ขับได้ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะว่าทะเลสาบนี้มันยาว 600 กิโล ถ้าเกิดเราต้องขับอ้อมเนี่ย มันใช้เวลาขึ้น 600 ลงอีก 600 แต่ถ้าเราขับทะลุเนี่ย จุดที่แคบสุดแค่ 24 กิโล จุดที่กว้างสุด 80 กิโลก็ประหยัดเวลาไปเป็นร้อยร้อยเท่าเลย
Blue one, the one with the blue ribbon.
โอเค โอ้ นี่คือหิน Horse Head นะครับ หรือว่าหัวม้า คือต้องบอกว่าคน local ที่เนี่ยเขาเพิ่งจะอ่านเขียนกันได้เมื่อสัก 50 ปีที่ผ่านมา ก็คือเขาไม่มีวิธีการที่จะบันทึกเรื่องราวไว้เขาก็จะเปรียบเทียบลักษณะของธรรมชาติไว้คล้ายๆกับพวกสัตว์และคน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่บรรพบุรุษได้สอนลูกหลานเขาว่าเป็น หิน Horse Head ก็จะมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายที่เดี๋ยวไกด์เราก็จะเล่าให้ฟัง นี่คือถนนหิมะ ถนนน้ำแข็ง โอ้ สวยงามมาก โอ้ ให้ดู ตรงน้ำแข็งก่อน สีเขาสวยมากจะมี อมเขียวหน่อยๆ โอ้โห เหมือนหนัง Frozen เลยดูความใสของน้ำแข็งนะครับ นี่เป็นน้ำแข็งหมดเลยนะ เอ้ สวยสวย In Thai means beautiful ฮะ
สวยสวย
สวย beautiful yeah นี่เป็นรถ รัสเซียนะครับ ราคาประมาณ 250,000 บาท แล้วก็คนรัสเซียชอบมาก เพราะว่ามันซ่อมง่ายมาก ถูก แล้วก็ลุย ทุกสถานการณ์ โอ้ นี่เราก็เดินขึ้นเขามานะครับ เป็น คล้ายๆกับเจดีย์ศาสนาพุทธนะครับ ที่นี่ก็ศาสนาพุทธเยอะ อยู่ใกล้ๆกับมองโกเลีย แล้วก็ใกล้กับเมืองจีน ก็จะอิทธิพลศาสนาพุทธคือ ประเทศรัสเซียมันใหญ่มากจน ฝั่งหนึ่งอย่างฝั่งมอสโกเนี่ยก็จะอยู่ติดกับ ยุโรปคนก็จะผมบลอนด์ตาสีฟ้า แต่ว่า ฝั่งทางด้านเนี้ย ก็อยู่ติดกับมองโกเลียเมืองจีนก็จะคนหน้าเหมือนกับคนจีน แล้วก็จะมีการเรียงหินพวกนี้ เนี่ย เรียงเยอะไปหมดเลย ซึ่งความหมายเป็นยังไง ก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ สิ่งที่เรียกว่าชามันร็อกนะครับ ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญที่สุดศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ถ้าใครเรื่องชามันเนี่ย จะมีอยู่ไม่กี่ที่ต้องมาและนี่คือหนึ่งในที่ที่ต้องมา แล้วดูทะเลสาบก่อน เขาบอกว่าวิญญาณที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด master ก็คือเหมือนกับเจ้านายของทุกอย่างที่เป็น ทะเลสาบไบคาลใช้ชีวิตอยู่ในหินก้อนนู้น ข้างในนั้นมันจะมีถ้ำนะครับ แล้วก็จะเป็นถ้ำที่มีคริสตัลน้ำแข็งสวยมาก คนที่นี่เขาจะเชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เชื่อในเรื่องของจิตวิญญาณเขาบอกว่าทะเลสาบไอ้กูเมาละทะเลสาบไบคาลเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีชีวิต ถ้าเกิดเราวันหนึ่งอาจจะมีหิมะอีกวันหนึ่งอาจจะแห้งวันหนึ่งอาจจะมีหิมเขาเรียกว่าอะไรน้ำแข็งมันจะใสมาก เราอยากได้อะไรอยากขออะไรเนี่ย เราสามารถที่จะพูดคุยกับเขาได้ มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีมาอยู่กว่า 30 ล้านปีถ้าจำไม่ผิด แล้วก็คนที่เนี่ยจะดื่มเยอะเหมือนกับว่าเขาดื่มเพื่อเป็นการมอบ offering offering คืออะไรวะ เหมือนกับเป็นการให้เกียรติเหรอกับบรรพบุรุษ spirit ก็คือจิตวิญญาณแล้วก็โลกใบนี้ด้วย อ่ะ ลองดู ยากมากเลยถ่ายรายการด้วยตัวเองไม่มีตากล้อง แล้วพูดแล้วขอพร้อมแล้วกันเนาะ ขอให้ ช่องโตแล้วขอให้ follower ทุกคนของเรา มีความสุขมากๆ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ ไม่รู้ว่าจะขออะไรที่มันไม่ เกี่ยววัตถุสิ่งของ ไม่มีความทุกข์ดีกว่า เพราะพี่เชื่อว่า ความสุขนั้นมันเกิดขึ้นจากการที่เราปลดทุกข์นะครับ เมื่อไหร่ที่เรามีความมั่นคง เราไม่มีความทุกข์ แล้วความสุขที่แท้จริงจะเกิดขึ้น โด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  ทอร์เนโดถูกมาก 1,350 ตุ๊กตารัสเซียนะครับ ก็จะเป็นตัวเล็กๆๆๆจนตัวเล็กสุด ตัวเล็กมาก
Надо маленькую, да?
โอ้
Ой, блин, я ее потеряла, подожди.
ตัว เล็กมาก 7ตัวพอดีคุณแม่อยากได้ก็ซื้อไปฝากคุณแม่
Вот она какая.
นี่ตัวแค่นี้ มาดูห้องน้ำนะครับ เฮ้ย ได้อยู่เว้ยเหมือนชิบหาย ขออนุญาตหน่อย เรียบร้อย มีที่รองตีนด้วย2อัน ไม่มีระบบชักโครกเฮียเลย มีกระดาษวางไว้ให้ด้วย อันนี้ไม่รู้ซื้อมาแล้วก็วางมาทำเฮียทำไมอันนี้ โอ้ เข้าเย็นนะครับ วันนี้เรา
What is that? I don't understand the difference.
เปิด ฉลองกันหน่อยเหล้าดีไม่ได้กินเหล้าเพื่อนๆเลยมาที่นี่ ไม่คิดว่าเกาะห่างไกลแบบนี้จะมีเหล้าดี โอเค well, cheers first,
Okay.
gentlemen.
Need. Cheers, cheers, cheers.
Cheers, cheers, cheers.
Our first drink together.
Oh, it's nice. Bomb it. One more time, one more, one more, one more time.
Am I live? Am I live? Am I live?
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
I'm live, am I?
Hey, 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 hey. Hey, let's go, let's go.
No, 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 no.
ใส่หัวใส่หัว
Yeah.
คืนคืนคืน Thank you, thank you. Yes.
Good night, good night.
Good night, good night. Bye bye.
Thank you.
Bye bye. โอ้เฮีย เมากันชิบหายปวงละ Yes, yes. Thank you, thank you. Yes. Thank you, thank you.
ไปไปไปดีเจวิวโอ้หนาวมาก โอเค เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้า See you tomorrow. วันนี้เราจะไปเอาตัวรอดอยู่ทะเลสาบไบคาลนอนเต็นท์อยู่กลางทะเลสาบอยู่โน่นห้องน้ำแคมป์อยู่โน่น Earthquake แผ่นดินไหว Jesus oh shit Siberian bar baby ยังไงก็ขอบคุณน้องๆทุกๆคนมากนะครับที่ติดตามรายการของเราอย่างเสมอมาเลย รักทุกคนนะจุ๊บเจี๊ยบรักมาต้องรักนะแจ๊ะแจ๊ะถ้าเกิดรู้สึกว่ามีประโยชน์นะครับ หรือว่าชอบฮาก็ฝากกดไลค์กด subscribe แชร์พี่อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แต่อาจจะไม่ได้ตอบทุกอันเนาะแล้วก็แน่นอนอย่างที่เราบอกอ่านทุกอย่างในรายการของเราเนี่ยเราใช้หลักสูตรการทำของดีเจภูมิเมนูนะครับใครที่อยากจะลองทำเองก็เชิญเต็มที่เลยแต่ถ้าใครไม่สะดวกและขี้เกียจเนี่ยก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะครับแล้วตอนนี้ข่าวดีก็คือคนอยาก lean ดีเจภูมิเมนูของเราส่งได้ทั่วประเทศแล้ว แล้วก็ Zero Cal ของเราด้วยนะครับ เครื่องดื่มไร้น้ำตาล ไร้แคลอรี่ ตอนนี้เราก็อยู่ในแฟมิลี่มาร์ทแล้วเหมือนกันทั่วประเท